โอเคเนาะก็สบายดีมื้อนี้ก็มาพบกับ บ่าว Meesai Travel เนาะท่องเที่ยวเมืองลาว มื้อนี้บ่าวมีไซก็พาพี่พาน้องมา เยี่ยมมาชมมาเบิ่ง วัดเชียงควนเนาะอยู่ บ้านทิมตม เป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง อยู่ในสปป.ลาวอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ โอเคเราก็จะพาพี่พาน้อง อันนี้ก็ปากทางเข้าประตูเข้ามา เข้ามาข้างในนี่ถือว่ายัง อุดมสมบูรณ์มีกกไม้ใหญ่ร่มเย็นๆอยู่เนาะ มาข้างในนี่ก็ มีร้านขายเครื่องขายของ ขายเครื่องขายของขายจีกล้วย พร้อม แซ่บๆหอมๆเลย มีขายหมากไม้อีกขายสาลี เบิ่งไปรอบๆเนาะ การตกแต่ง อิหยังต่างๆก็ถือว่า โอเคเขาเจ้าตกแต่งใหม่หลายเนาะ บ่ได้มาโดนหลายปีแล้วเนาะก็ได้ เบิ่งไปทางนี้ มีร้านอาหาร ก็บ่อน <coughs> ผู้มาเที่ยวผู้มาพักผ่อนหย่อนอารมณ์พักผ่อนหย่อนใจ <coughs> โต๊ะมีตั่ง ให้ แขกที่มาเที่ยวเนาะ นั่งเล่นนั่งชม พา ท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งอยู่ด้านในเนาะ มีพระเก่าแก่หลายๆองค์ <coughs> อยู่ในเขตนี้ บริเวณวัดเชียงควนแห่งนี้เนาะ จุดนี้นี่น่าจะเป็น ประตูที่จะ เปิดเข้ามาใหม่เนาะจุดนี้เฮ็ดใหม่ กำลังปรับปรุง ถือว่ายังบ่เปิดใช้งาน ก็มี <coughs> สักจิตใจ พร้อม เบิ่งไปรอบๆเนาะ จุดนี้ถือว่า เป็นวัดเก่าแก่สุดเลย เดี๋ยวเราจะไปค้นคว้าเบิ่งว่ามัน <coughs> การสร้างตั้งการก่อสร้างของวัดแห่งนี้ มันมีประวัติการยาวนานส่ำใด ก่อตั้งในปีพ.ศ. 2000 เท่าใดเนาะ <coughs> เบิ่งไปรอบๆก่อน จุดนี้คือ หม้อนรก หม้อนรกเด้อพี่น้องเด้อ โต๊ะนรกมีกี่ชั้นจักชั้นเข้าไปในนี่ถือว่ามันจะ <coughs> เห็นหมดเลย ຕົວນີ້ ถ้าว่าท่านใดอยู่ต่างแขวงหรืออยู่ต่างประเทศเนาะได้มา <coughs> นครหลวงเวียงจันทน์ก็เชิญมาเยี่ยมมาชมแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่ง <coughs> ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวภายในและต่างประเทศ ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งเนาะ นี่เราจะไปเยี่ยมชมเบิ่งรอบๆก่อน แล้วเราจะไปเข้าเบิ่งอยู่ภายในม.6 เนาะ พระหลายๆองค์ รูปปั้นหลายๆองค์ แต่ละองค์ก็ถือว่ามีความหมาย ซึ่งเราจะอธิบายบ่ได้เนาะความหมายของแต่ละองค์ <coughs> เพราะว่าเราก็ <coughs> คนรุ่นหลังแหน่เราก็ศึกษาวัฒนธรรมก็ยังบ่เข้าใจถ่องแท้ปานใดเนาะเราก็เลยอธิบายบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยนำเนาะองค์นี้ก็คือพระนอน พระนอน น่าจะเป็นพระมันคานเนาะพระสมาธิถือว่าเก่าแก่หลายๆองค์อยู่เนาะพาท่านผู้ชมเที่ยวชมเมืองรอบๆก่อน <coughs> จุดนี้ก็คือบ่อนเสี่ยงโชคเสี่ยงโชคขอพรขอบุญญาบารมีนำเพิ่นเนาะก็มีหลายท่านหลายคนอยู่มาเสี่ยงโชคขอพรปีใหม่ก็มีชาวต่างประเทศเนาะมาเยี่ยมมาชมเราจะไปทางนี้ก่อนเราจะไปให้มันทั่วสุดทุกมุมเลยเนาะเห็นทุกมุมนี่ก็น่าจะแม่นรูปปั้นสังสินไชเนาะนี่ก็เป็นประวัติตำนานของ <coughs> ชาวลาวเราอีกหนึ่งตำนานวรรณคดีเนาะรูปปั้นวรรณคดีแต่ละยุคแต่ละสมัยถือว่าอยู่ในนี้ถือว่ามีครบเลยเนาะมีความหมายเบิดแต่ว่าเราบ่สามารถอธิบายได้ย้อนว่าเราก็เกิดมาใหญ่รุ่นเราก็บ่แน่ใจว่า มีความหมายแต่ละอัน แต่ละอันแต่ละรูปปั้นนั้นมีความหมายว่าจั่งใด แล้วก็ แต่ละจุดแต่ละจุดรูปปั้นเนาะมันจะมี เขาเจ้าจะเอาหินสลัก ศิลา ลึกเมี้ยนเนาะ เบิ่งไปรอบๆเลยพี่น้อง ถือว่าวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่แล้วก็มีความหมายหลาย ถือว่ายังเป็นรูปปั้นดั้งเดิมอยู่เนาะ หลายร้อยปี นี่ก็ รูปปั้นนะครับ ก็ขอเชิญ บรรดา พี่น้องชาวลาว อยู่นครหลวงแล้วก็ อยู่ ต่างแขวงหรือคนต่างประเทศเนาะ ได้มา นครหลวงเวียงจันทน์ ก็ขอเชิญเนาะมาเยี่ยมมาชมได้ วรรณคดีหยังต่างๆถือว่า วัด <coughs> ประวัติศาสตร์เก่าแก่โบราณ หรือว่า มรดกหยังต่างๆอยู่ในนี้ ถือว่ามีความหมายเบิดเนาะแต่ว่าเราบ่รู้เรา <laughs> บ่มีคำอธิบายให้ ท่านผู้ชม ก็มียักษ์มี รูปนี้อาจจะรูปปั้น ของนี้อาจจะเป็นรูปยักษ์เนาะ มีรูปปั้นพญานาคมีหยังต่างๆหลายอย่าง เบิ่งไปรอบๆเลยพี่น้องเด้อ ทศกัณฐ์ น่าจะเป็นทศกัณฐ์อุ้ม พระนางอิหยังสักอย่างนะ เราก็บ่เข้าใจความหมาย เราก็เป็นคนเกิดมาใหญ่รุ่นเนาะ ก็บ่รู้คือกัน รายละเอียด เลย ได้แต่ให้ ท่านผู้ชม เบิ่ง ถ้าว่าท่านใด รู้ประวัติศาสตร์เนาะ เรื่องเก่าแก่โบราณนี่ ก็ สามารถคอมเมนต์อยู่ในอันน่ะ ใต้คลิปวิดีโอของเราได้เนาะ แต่ละองค์ แต่ละองค์ ถือว่าเป็นวัฒนธรรมอันล้ำค่าของ ชาวนครหลวงเวียงจันทน์ก็ว่าได้เนาะ จุดนี้ ถือว่า รักษาเป็นมรดกโลกแล้วก็ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่หายากหาเบิ่งชมยากสุด แห่งหนึ่งเนาะ จุดนี้คืออยู่ นครหลวงเวียงจันทน์อยู่ บ้านเชียงตมเนาะ <coughs> ไปสุดซอยทางนี้ก่อนสุด เทวีองค์หยังต่างๆถือว่ามีครบเลยอยู่นี่ รูปปั้น ดึกดำบรรพ์เนาะ ตัวหนังสือก็ น่าจะ มาสลักใส่ใหม่ว่าหรือจั่งใดก็บ่เข้าใจ น่าจะเป็นตัวอักษร รุ่นเก่า สังเกตเบิ่งตัวอักษร ตัวหนังสือ อยู่ทางนี้นี่ น่าจะแม่น น่าจะแม่น องค์อิหยังสักอย่างแหละ มันเป็นรูปงูเนาะรูปงูแต่ว่า กำลังกลืน รูปปั้นองค์นั้นอยู่ก็บ่เข้าใจความหมายคือกัน เราเกิดมาใหญ่รุ่นเราบ่รู้จัก ก็ขออภัยนำพี่น้อง ท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งไปรอบๆพี่น้อง แต่ว่ามาคนเดียวมากลางคืนนี่บ่กล้าเข้ามาแน่นอน <laughs> มัน วังเวงชอบกลนี่แหละ ว่ารูปปั้นแต่ละจุด ถือว่ามีความหมายสำคัญหมดเนาะ แต่ว่าเรา อธิบายความหมายบ่ได้ซื่อๆ จุดนี้นี่น่าจะเป็น จุดที่ พระธาตุที่สำคัญเนาะเบิ่ง จุดนี้ก็เป็นจุดบูชาจุดหนึ่ง ตามความเชื่อของส่วนบุคคลเนาะ สำหรับชาวพุทธเรานี่ก็ถือว่า เชื่อถืออย่าง สุดใจเลยแหละ สำหรับจุดนี้น่าจะเป็นพระธาตุที่สำคัญอีกอันหนึ่งเนาะ แต่ว่ามันก็มีขั้นไดขึ้นไป แต่ก็บ่เคยขึ้นไปเทื่อ น่าจะมีประชาชนขึ้นไปอยู่ คนที่ขี้ดื้อหน่อยหนึ่ง เราจะเบิ่งรอบๆเนาะ มีหยังอยู่ในระหว่างเขตนี้ เบิ่งพระธาตุ น่าจะก่อกวมอันใดจักอย่าง หรือว่าอาจจะก่อกวมอันน่ะ งูพญานาคก็เป็นได้เนาะ อันนี้ <laughs> เราสันนิษฐานได้ซื่อๆเด้อพี่น้อง ต้องมีความหมายอันใดจักอย่างอยู่แหละ ทางเทิงเป็นรูเนาะ บ่แน่ใจคือกัน นี่ด้านหลังเด้อพี่น้องเด้อ ด้านหลังของธาตุ แล้ว อยู่ทางด้านหลังของอันน่ะ ของสวนวัดเชียงควนเนาะ ก็ถือว่าเขาเจ้ามาตกแต่งเป็นร้านอาหาร แล้วก็เป็นสวนสนุกของเด็กน้อย นั่งเล่นอยู่นะ แล้วก็ตกแต่งดอกไม้ใส่ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งทางนั้นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ทางสวนธรรมชาติวัดเชียงควน แต่ว่าเราจะพาพี่น้องเบิ่งรูปปั้นนั่นเก่าแก่นี้ก่อน ความหมายความสำคัญลึกซึ้งที่เราอธิบายบ่ได้ จุดสำคัญแต่ละจุด นี่เราเบิ่งตัวอักษรเนาะ คือรูปปั้นองค์นี้ก็สามองค์นี้ก็เป็นนานาพระฤาษี เป็นพระฤาษี น่าจะเก่าแก่หลายร้อยปี เดี๋ยวลองอ่านเบิ่งก่อนเด้อ พระคุรู แล้วก็มีภาษาอังกฤษพร้อม ขออนุญาตเด้อ น่าจะสำคัญหลาย แต่ละจุด ຮູບປັ້ນແຕ່ລະຍຸກແຕ່ລະສະໄໝ ຖືວ່າແຕກຕ່າງກັນຫຼາຍເນາະ. ອັนนี้ก็คือຮູບປັ້ນນັ້ນເກົ່າແກ່ຫຼາຍຮ້ອຍປີ ຖືວ່າຍຸກນັ້ນນະບໍ່ທຳມະດາ ສີມືວັນນະຄະດີຫຍັງຕ່າງໆ ສີມືປະດິດຂອงคนลาวเราเนาะ แต่ว่าวัดนี้นี่น่าจะมีความหมายความสำคัญอะไรสักอย่างที่ผู้คนรุ่นนั้นเนาะนิมิตให้มันเป็นรูปปั้นอิหยังต่างๆแบบนี้ได้ก็ถือว่าเพิ่นอาจจะมีสอนบอกให้เรารู้ว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยเนาะ จารึกให้คนรุ่นหลังได้เบิ่งได้ชม ถือว่าหาเบิ่งได้ยากเนาะ น่าจะอยู่ในอันน่ะຂົงเขตอาเซียนเรานี่เนาะ น่าจะมี แบบนี้นะน่าจะมีอยู่แต่ลาวกับเขมรเนาะ เขมรนี่ก็เคยได้ยินเขาเว้าอยู่ แต่ว่ามีรูปปั้นเนาะ ปั้นเก่าแก่ ก็สังเกตเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สรุปนำกัน ถือว่าข้าพเจ้ามีไซนี่ก็บ่สามารถสรุปได้จุดนี้ ก็สังเกตก็มีตัวอักษรอ่านบ่ได้เนาะ หลายๆอย่างอิหยังสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าอนามัยเบิ่ง แต่ว่าก็มีคนขึ้นไปเหยียบ อนามัยดีๆก็น่าจะ <coughs> คนที่เข้าใจอ่าน แต่ว่าตัวหนังสือมันคล้ายๆคือตัวหนังสือไทย เท่าที่สังเกตเนาะ คล้ายๆคือตัวหนังสือไทย แต่ว่ามันเป็นตัวหนังสือลาว คือว่ายุคนั้นมันเป็นหนังสือลาวกับหนังสือไทย ถือว่ามันแยกกันบ่ออก อยู่ในช่วงนั้น ยุคสมัยนั้นเนาะ ก็เบิ่งไปรอบๆทางนี้เนาะ ท่านผู้ชมเนี่ยก็มีชาวต่างประเทศคนฝรั่งเนาะ มาเที่ยวมาเยี่ยมชม นี่ก็น่าจะแม่น บ่แม่นรูปปั้นนาคีเนาะ บ่แม่นดอก มันเป็นอันน่ะพญานาคกำลังกิน กำลังกลืนกินอันน่ะ องค์ใดองค์หนึ่งนี่แหละ มันต้องมีความหมายอันใดสักอย่างอยู่ในยุคนั้นสมัยนั้นเนาะ แต่ว่าเรา อธิบายบ่ได้ ไปรอบๆถือว่ารูปปั้น ตรงนี้นี่ก็มีหลายรูปอยู่เนาะ พญานาค กำลังกลืนกิน เทวดาบ่หรืออิหยังสักอย่างนั่นแหละ ข้าพเจ้าก็ อธิบายบ่ได้ เดี๋ยวบัดนี้เราจะ นี่ก็มีรูปปั้นงูกำลังกลืนกินคน ถือว่าต้องมีความหมายอันใดสักอย่าง โอเค เราจะ พาท่านผู้ชมเข้าไปในมอนหก อยู่จุดนั้นเนาะ ที่มีอันน่ะ กกไม้กกงิ้ว งิ้วหนามที่เขาเจ้าเว้านะ แล้วก็มี ปาก ของ ทศกัณฐ์ เข้าไปพิสูจน์เบิ่งนำกันเบิ่งพี่น้องเนาะ จะเข้าไปนี้แล้ว ลองเบิ่ง ที่สวัสดิ์ใส่ เข้าไปเลยพี่น้องเข้าไปเลย เป็นตาย้านบ่ มันเป็นวังเวงสกล <laughs> คันมาคนเดียวเนี่ยบ่กล้ามาแน่นอน แต่ว่าทางในมีรูปปั้นหัวกะโหลกอิหยังต่างๆเนาะ โอ้โห เป็นตาย้านพี่น้องเป็นตาย้านอีหลี บัดนี้ไซสิพาเข้าไป เบิ่ง ก็มีเด็กน้อยเข้าไป เบิ่งอยู่เนาะแต่ว่าเราเข้ามาคนเดียวก็ถือว่า เป็นเสียวๆแหน่จักหน่อย น่าจะเป็นขึ้นบ่นี้ โอเค มาชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 เนาะ มาทางขวาไปทางซ้ายก็ได้ มาทางขวาก็ได้ แล้วก็จุดนี้ก็มี รูปปั้น อย่างต่างๆอยู่ในเนาะ ถือว่าเป็นมรดกคือเขาเจ้า ว้าว <laughs> จุดนี้เป็นจุดทางขึ้นไปอีกจุดหนึ่ง ก็คือชั้น 3 มรดกชั้น 3 อาจจะเลาะไปนี่มันก็ อยู่ที่นี่เนาะ โอ้โห แบบว่า <laughs> วังเวงสับกลเลย แต่ว่ามาคนเดียวนี่บ่กล้าแน่นอน แต่ว่าก็มีประชาชน มา คือเจ้ามาหลายคนเนี่ยก็ถือว่าบ่ย้านเนาะ เอามาคนเดียวก็แบบเสียวๆแน่ เราจะไปเลาะเนาะ โอเค แต่ว่าก็เป็นเสียวๆอยู่นะพี่น้องนะ อยู่นี่ก็ มีทางขึ้นอยู่นี่ โอเค เดี๋ยว โอ้โห แต่ว่าเพิ่นก็เอาพระมาใส่อยู่นะ พระแก้วมรกต กล้าเข้าไปเลยพี่น้อง ขึ้นมาดาดฟ้าละ โอ้โห เจอแสงแดด นี่ก็เจ้ากับพาเด็กน้อยขึ้นมาที่เนาะ ประชาชนก็ได้ แล้วแต่ ถึงนี่ก็มีกกโพเนาะ นี่กกงิ้วน้ำที่เขาเจ้าเว้า ซาหรือซากันเนาะ กำลังปีนต้นงิ้ว <laughs> เบิ่งไปรอบๆบัดนี้ ก็ มีประชาชนหลายคนอยู่ ไปเบิ่งจุดนี้เนาะ โอเค โอ้จุดนี้เป็นจุดลงไป จุดใจกลาง แต่เราบ่กล้าลงไปดอกย้าน ลงไปคนเดียวคันมีคนลงไปนำนี่โอเคอยู่ เบิ่งไปรอบๆบัดนี้ โอเคเลย จุดนี้จะเห็นหมดเลยทุกมุมเนาะ ของวัดเชียงควน มาฮอดส่ำนี้ สำหรับคลิปนี้เนาะ ท่องเที่ยววัดเชียงควนเนาะ บ่าวมีไซ พาเที่ยววัดเชียงควนนี่ก็ถือว่าขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อน ก็ถือว่า <coughs> ข้อมูลอย่างต่างๆที่ บ่าวมีไซได้อธิบายลงไปเนาะบางเทื่อก็อาจจะถูกต้องบางเทื่อก็อาจจะบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยนำคนที่ เฒ่าแก่โบราณที่เพิ่นรู้เนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้แล้วก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่าวมีไซเพื่อ ให้บ่าวมีไซมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปจุดที่แหล่งท่องเที่ยว วัฒนธรรมของประเทศลาว ที่ ให้ ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวลาวและก็ต่างประเทศเนาะ ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนขอขอบใจ